บ้านหรู ปุ๋ยภรณ์ทิพย์ วันนี้เหลือแค่เพียงความทรงจำ ไฟป่าเผาเหลือแต่เถ้าถ่าน เหลือแต่เถ้าถ่าน สวยอลังการอย่างกับวัง สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ส่งกำลังใจให้กับอดีตนางสาวไทยและนางงามจักรวาล ปุ๋ยภรณ์ทิพย์ รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในอเมริกายังคงรุนแรงและไม่สามารถควบคุมได้ มีรายงานว่าบ้านหลังเดิมในเมืองมาลิบูของปุ๋ยภรณ์ทิพย์ อดีตนางสาวไทยและนางงามจักรวาลที่อยู่มานานกว่า ยี่สิบห้า ปีก็ถูกไฟเผาวอดทั้งหลังเช่นกัน ซึ่งหลังจากที่เธอได้แชร์เรื่องราวพาลูกๆหนีไฟป่าจากบ้านหลังนั้น ปัจจุบันปุ๋ยภรณ์ทิพย์และลูกๆพร้อมด้วยสามีมหาเศรษฐีเฮิร์ฟไซมอน ได้ย้ายไปอยู่ที่คฤหาสน์หรูในย่านแปซิฟิก พาลิเซส นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีการซื้อขายในราคา สามสิบแปด ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท คฤหาสน์หลังนี้ค่ะมีพื้นที่ราว ห้าพันหกร้อย ตารางเมตร เจ็ด ห้องนอน แปด ห้องน้ำ รวมไปถึงห้องสมุด ห้องอาหาร ห้องนั่งเล่น ตัวบ้านนอกจากนี้ก็ยังมีห้องเกม ห้องออกกำลังกาย ส่วนข้างนอกก็มีสวนขนาดใหญ่ สนามหญ้าและสระว่ายน้ำ และอื่นๆ จะสวยอลังการขนาดไหนนั้นไปชมภาพกันได้เลยค่ะ